ครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์เตือนภัยคุณผู้ชมที่ไปร้านเสริมสวย
ฮะ
นะคะเอากระเป๋าสตางค์ไปเอากระเป๋าถือไประวังนะคะเราคิดว่าที่นั่นเนี่ยปลอดภัยมีผู้หญิงมาทำผมเหมือนกันแต่บางทีมิจฉาชีพแฝงตัวมาค่ะนี่ค่ะผู้ก่อเหตุมาในคราบของลูกค้า
อา ครับ
จะมาเสริมสวยเหมือนกันมาสระผมทำผมเหมือนกันนะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือคุณกี้เป็นผู้เสียหายนะคะอายุยี่สิบห้า
ฮะ
ปีเธอเล่าบอกว่าเที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนก็เข้าไปทำผมร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งที่บางบ่อสมุทรปราการแล้วก็มีกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงข้างในมีกระเป๋าเงินสีฟ้าใบเล็กๆแล้วก็เอกสารอยู่ก็วางเอาไว้ตรงเก้าอี้นะคะที่นั่งด้านหลังโต๊ะเสริมสวยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ให้ช่างสระผมนะคะสักพักหนึ่งผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เข้ามาก็ทำทีเป็นลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยนั่งข้างๆกระเป๋าเธอ
อืม
จังหวะนั้นเนี่ยเธอก็เผลอช่างก็เผลอแล้วเมื่อกี้เราก็เหมือนกับเห็นนะว่าเธอเนี่ยล้วงไปหยิบกระเป๋าเงินสีฟ้าออกมาแล้วซุกใส่เข้าไปในเสื้อค่ะ
อ้าว
เธอบอกว่าคือพอดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยใช้เวลาเร็วมากเลยนะไม่ถึงสองนาทีอะค่ะ
ครับ
เนี่ยล้วงละล้วงละฟึบแล้วเอาซุกไว้ใส่กระเป๋าแล้วทำทีคุยกับช่างเสริมสวยต่อพอคุณกี้สระผมเสร็จเสริมสวยเสร็จชำระเงินผ่านแอปก็มาเปิดกระเป๋าจะเอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ไว้ข้างในปรากฏว่ากระเป๋าหายกระเป๋าใบเล็กหายไปแล้วก็ขอให้เจ้าของร้านเนี่ยเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูก็เลยรู้ว่ารู้ค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอากระเป๋าของเธอไปตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วค่ะที่สภ.บางบ่อแล้วคลิปนี้ก็จะเป็นหลักฐานด้วยนะคะโอ้เห็นหน้าชัดเลยค่ะ
ฮะ
นะเห็นหน้าชัดเลยผู้หญิงคนนี้ทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปเนี่ยเป็นกระเป๋าสตางค์สีฟ้านะคะข้างในมีบัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม นะของธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพใบขับขี่ใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เงินสดอีกสี่ร้อยบาทนี่คือโฉมหน้าของผู้หญิงที่เอากระเป๋าสตางค์ในกระเป๋าถือของเธอไปนะคะเพราะนั้นก็เธอก็ฝากเตือนคนที่ไปใช้บริการในร้านเสริมสวยนะคะอย่าวางกระเป๋าทิ้งไว้ให้เอาติดตัวไปด้วยค่ะนะเพราะไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ค่ะ
ครับ สิบหก